เสาเฟกเลยจานเฟกจานเฟกจานเฟกคำเวสลูกมีลูกมีดีเวส
ถอยออกมันถอยออกมันถอยออกมันทูออก
คำน้อยคำน้อยแก๊ส
ตะมงตะมงตะมง
แก๊สแก๊สคิดเกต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 ไซคีบโก้คีบโก้คีบโก้โยลูกไอ้แทงออนเดอะฟอนต์ตอนนี้5
เลย
4 3 2 1คิดแทงออนเดอะฟอนต์คิดแทงออนเดอะฟอนต์
มันไหลออกมันไหลออก
คัมแบ็ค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  go inside go inside chill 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 go inside go inside chill คัมไปเสาคัมเสาคัมเสา
มี27 ล้าน
คัมเสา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 มีอะไรป่ะคัมเสา
มี27 ล้าน
โอ้มันจะขึ้นมากันแล้วมันขึ้นมามันขึ้นมาหมดเลย
คัมเสาคัมเสาคัมเสา
ออนปิงออนปิงขึ้นมาหมด
สองกูไม่ได้เล่น
Holy shit man
รุดเจ็ดรุด
กูดาว5 วิ
ออนปิงออนปิง
เก็ตลุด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 
จบแล้วใช่ปะ
Is the reward so is the reward from who like fucking be patient
จบแล้วใช่ปะ
มีบอกไหมบอก
ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
ยังไม่ชัวร์ครับ
เวสเทิร์นอยู่เนี่ยเวสเทิร์นอยู่เนี่ยเวสเทิร์นดินมา
ดินเมา ดินเมาดินเมา
ปิงเหลืองปิงเหลือง
ไม่เล่นข้างนอกเหรอไม่เล่นใคร
ใช่ใช่ไม่
อยู่ดูอยู่ดูอยู่มันเดินมันเดินเฉยๆมัน
เดินเรื่อย
ไม่อยากเล่น No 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 chase come อ่ะ come inside come inside don't chase don't chase don't chase take all the we go back take all the we go back
แล้วไอ้สัตว์
Nice shit man see just listen to me and wait man be patient we are the third party here okay slowly slowly
เหี้ยบิ๊กแคป
มันจับสเกลอยู่มันจับสเกลอยู่
แม่สามกิวอ่ะเวทเทิร์นมหาลิกาทีซีอ่ะแคมเดียวอ่ะเห็นไหม
แล้วใช่ปะ
ยังมันไฟอยู่
เบเทิลมัน
ไอ้ย่าสรุปจบเนี่ย
เดินมาแล้วมันเดินมานะ
ไม่จบเลยวะ
โยโซนมาอยู่โกเชซิ่งเดมคำซ้อคำซ้อ
อย่าเพิ่งจบอะขอ
ยังไม่จบยังไม่จบมาก่อนคลิปคัมมี่ is not done yet
อยู่ประตูขวา
this on me this on คำน้องคำน้อง this on แคป
รูทยังเก็บไม่หมดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซนอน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 
โอเค
เอาชีวิต
เฮ้ยโซนจะเล่นนะโซนจะเล่นนะโซนเล่นแล้ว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 
คำนี้คำนี้สเต็ปอัพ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 คำนี้คำซ้อ
โลกาวโลกาวมันใครไม่ลงโลกาวแล้ว
ไอ้พวกนี้ตัวหลุดไอ้ตัวหลุดแคสอยู่แคสอยู่แคสอยู่
เอา the tank in 5
โลกาวแล้ว
4 3 2 1 on the tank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  kill the tank kill the tank kill the tank come back come back
ดูให้อยู่ดูให้อยู่มันเพิ่ง
ไอ้นกเข้าระวังนกเข้านะ
เข้านก
come back north come back north go back castle go back castle zone go back castle zone
มันถอยยาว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 มันรออยู่
come castle come castle come castle Don't have any reason to play outside man come outside come out
ไปแล้วกู
เออรอช่างมันอย่าออกไปเฮีย regear มันแมปว่าเฮียโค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 เฮีย
ไอ้ยาหมดเอายาเปล่ายามีเต็มเลย
มันอยู่ไหน
ปิงนู่นมั้งเขาปิงนู่นแล้วน่ะ
เอาไอ้เฮียตี้ไอเตโดนจับเหรอตี้เตโดนจับเหรอ
คำซ้อไอเต้เดินมาหากูคำซ้อคำซ้อ
ปิงปิงปิงเอาอุ่มทูตายแล้ว
คำซ้อคำซ้อคำซ้อมามีทำไมมึงไปจับ
มันอยู่ปิงแดงอยู่ปิงแดงอยู่ไหนเอา
คำเวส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  follow me DPS follow me DPS follow me DPS follow me แทง my front แทงมาเซ my front
ดูกล้องพี่ได้
ไอเตสวนก่อนเตสวนก่อนเตสวนเตสวนเตสวนก่อนเตสวนก่อน
ปัดหางไปเวสปัดหางไปเวสใช่
ไหน keep coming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  โย
มาแล้วนะ
มันจะขึ้น
เวที five four three two one เวที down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  Come back east, come back east, come back east, come back east, have fun, have fun, have fun. Come back, you lane, you lane. Come back east, come back east, come back east, come back east. Have fun, have fun. Hey, come east, come south east, come south east, come south east. Yo, have fun, come south east.
ดรอปเอาดีเฟน
Yeah.
กูดาว15วิ15วิ
แทงแบ็ค
Stay out east, มาทาง east. Stay east, stay east, stay east.
มันถอยมันถอยมันถอยมันฟูไปมันฟูกลับไปหน่อย
กูดาว8วิ
อยากเล่นอยากเล่นโอเพนโร
Have fun, have fun, come back, come back, stay with me. DPS, look at me. Wait.
มีกูดาว
No, if you late for engage, do not come. You gonna get counter and die.
มันไหลไป
ไฮกาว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 
เอา
Don't follow zone zone play high ground chill.
มันอยากลากไปเล่นโอเพนโรเฉยๆไอ้เหี้ยเนี่ย
มันล่างมันล่าง
Just play around the castle, we get the castle.
เอ๊ะ
เล่นได้อีก
ตัดซ้ำหมดเลย
นะ We fight like 5 minutes only, okay, 5 minutes. If they like don't do anything, we leave the fight. No, come on, come on. แทงดูหน่อยแทงสกัดก่อน DPS look at me.
มันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมาขึ้นมามันเมาอัพเมาอัพเกือบหมดเลยหมดแล้วหมดแล้วเมาอัพหมดแล้ว
ไปไหนดู
ไปเซาไปเซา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 อีสเซาอีสเซาอีส
Come east, come east.
เซาอีส
Grab east, find me.
มีตัวยังมีตัวลงอยู่แต่มันขึ้นไม่ทัน
If you die regear, if you die.
นั่นแหละเออออนปิงนั่นแหละนั่นแหละ
เขาหัวอยู่นี่แล้ว
อ้อมขวาเรา
หัวชนหัวชนหัวชน
ดินเมาแล้วดินเมาแล้วดินเมาแล้ว
Come east, come
ดินเมามันดินเมาแล้วดินเมาแล้ว
ริเวอร์เบสมีบอบ
เฮ้ยตีระบอมตีระบอมไอ้เหี้ยโดนเฮ้ยมันโดนมันโดนมันโดนบอมบอมไอ้เหี้ยตาย
ริเวอร์เบสมีไอ้รีกรุ๊ปมานะ มีบอบลีมี
มันบอมไปแล้วมันบอมไปแล้วมันเก็บไปทีหนึ่งแล้ว
ลูกเสาเวทลูก
มันไถมันไถแล้วมันไถแล้วมันเหยียบมันเก็บไปแล้ว
โอ้พี่ตู้มาเสาดิเสาดิเสาดิมาจับมาจับมาจับ go back down, go back down.
นกนกเข้า
อาร์เมอร์ดิดิดิโพชั่นโพชั่น
นกมานกมานกมา
คำนเวสไดอาร์เมอร์คำนเวสไดอาร์เมอร์ไดอาร์เมอร์ซ้ายคำนเวสคำนเวสคำนเวสโกคาเซิลโกคาเซิลโกคาเซิล
โอ้ฮิว
จะพูดได้ก็น่าเก็ตได้ก็น่าเก็ต
โพชั่นโพชั่นโพชั่นเลสปอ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 นโกคาเซิลสเปดเอาสเปดเอาสเปดเอาแอนด์รอโกคาเซิลสเปดเอาแอนด์รอสเปดเอาแอนด์รอสเปดเอาแอนด์รอไฟสเกิล
บีเรดี้บีเรดี้
5วิ5วิ3 2 1มี
เฮลฟอนเฮลฟอนเฮลฟอนไป go spread out spread out look on the gate look on the gate 5 4 3 2 1 on the gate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 . Come back, come back inside the castle, inside, yeah, inside the castle, inside the castle. แทงแทง you need to be my front. เดี๋ยว inside. Oh yeah, oh yeah. Motion, raise your motion, man.
อย่าติดกำแพงเยอะนะ
โบรโล
โอ้
มันอยู่ขวาเยอะ
Coming like this. Raise my tank ไดอาร์เมอร์เดี๋ยว on the inside, careful. Wait, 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 let it come. No ยานเฟกยานเฟกยานเฟก
เอ้ยมันเล่นกับโซนอยู่มันเล่นกับโซนอยู่นี่
โซน come back, โซน come back come on the castle โซน why you go deep?
เออโซนโซนเล่นอยู่โซนเล่นอยู่
โซน you get push, man. Come back โซน
เอ้ยมันโดนเรียบร้อยมันโดนเก็บแล้วไอ้เก็บไปแล้วไอ้เหี้ย
Come back, come back castle.
ทางเซาคือตัวหลุดนะเซาตัวหลุดมันอยู่อีทหมดเลย
โฮคาเซิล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 
มาแล้วนะมาแล้วนะหน้าชนหน้าชนหน้าชน
โฮคาเซิลโฮคาเซิลเวท
เดนเกต
เอาเกตไฟ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจี
ทันอยู่ดาเมจมันทันคัมแบ็ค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 แค่พูด
มันโถมมันโถม
โพชั่นโพชั่น
โถมโถม
โย่เด็กเคาน์เตอร์ทำไมไม่คีริคาวะ
ไม่ได้ใส่
เด็กเคาน์เตอร์โพชั่นมันเคาน์เตอร์
มันเล่นกับโซนอยู่เสาอ่ะมันเล่นกับโซนอยู่ทางเสาอ่ะ
ตอนจัดเอส
เคาน์เตอร์เด็กเคาน์เตอร์ลิเซนเด็กเคาน์เตอร์
มัน31เรา24เอบี้เหลือ24
ลองในเกมหน่อยลองตรงประตูหน่อยพี่ฮันเวทโยนเอาเด็ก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 อีไฟโฟร์ทรีทูวันเอาเด็ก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  Come back, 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 เดี๋ยวไปเคาน์เตอร์เดี๋ยวไปเคาน์เตอร์ดีเฟนดีเฟนดาวดีเฟนดาวดีเฟนดาว come back come back go inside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 
ระบบสังเกตเราวะ
Wait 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 Yo go inside on inside go inside spin on this spin go inside go inside spin on this spin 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 go inside go inside spin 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 ยุดยุดมูบีสกิลยุดมูบีสกิลโอนอัพโอนหน่อยสปินสปินออกมาดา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 